เทหน้าตัก กราบสวัสดีชาวเทหน้าตักทุกคนครับ วันนี้เทหน้าตักจะพาไปชม hand highlight หัวใจเต้นโคตรแรงตอนเชียร์สดของ number one เมืองไทยอย่างโปรปุณณัตถ์ ปุณศรีจากการแข่งขัน Triton Poker Monte Carlo ประเทศโมนาโกที่เพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆบอกเลยว่างานนี้โปรปุณณัตถ์สร้างผลงานกระหึ่มเฉพาะทัวร์นี้ครับพี่แกฟาดเนาะเนาะสี่สิบเจ็ด ล้านบาทอ่ะเริ่มมาครับทางฝั่งนาโชบาเบโรครับผมตัดสินใจ open raise ไปที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ชิปด้วยไพ่ ace แปดครับถัดมาเป็นโปรปุณณัตถ์ครับถือ เก้าเก้า บอกเลยว่าไพ่ที่ถือนี่พรีเมียมเยี่ยมยอดอยู่แต่ก็ต้องเล่นแบบ safe safe ไว้ก่อนตัดสินใจ call เข้าไปเฉยๆ action มาถึงพี่แดเนียลเดวเรสครับด้วยความที่ชิปตัวเองเนี่ยเหลือแค่ล้านเจ็ดไพ่ในมือครับผม king queen suit ชิปน้อยไพ่ดีจังหวะนี้ไม่มีอะไรจะเสียไถชิปทั้งหมดที่มีและพูดออกมาว่า all in ครับและมันก็เพียงพอนะทำให้คนอื่นๆครับผมหมอบกันหมด pot นี้โปรปุณณัตถ์เสียชิปไปเล็กน้อยก่อนนะอ่ะมาดู hand ต่อมาครับเปิดเกมมาด้วยการหมอบกันทั้งโต๊ะเลยครับ action มาถึงพี่โจนาธานเจฟฟี่ตำแหน่ง cut off รับแง้มไพ่มาเป็น ace แปดบวกกับชิปที่มี แปดแสนห้าหมื่น ชิปเท่านั้นครับตัดสินใจเปิดหน้าด้วยการ all in เทหน้าตักทันทีครับโอ้โหแบบนี้ก็หมอบกันหมดสิวะเนี่ยแต่ทว่าโปรปุณณัตถ์ครับมี ace king suit อะไม่รอช้ารีบ call ตามมาทันทีอ่ะมาดู flop ครับ flop เปิดออกมาเป็น หกเก้าห้า ครับผมโจนาธานแบบนี้ gutshot เพิ่มขึ้นมาอีก turn เปิดออกมาเป็น เก้า อีกใบครับและริเวอร์ออกมาเป็น แปดทำให้ฝั่งโจนาธานครับเอาชนะไปได้ pot นี้ด้วยคู่ แปด และก็ kicker ace ครับผมอ่ะมาดู hand ที่ สาม จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าให้ทุกคนครับเอานิ้วขึ้นมาจับที่ตาดูดีๆครับเพราะนี่เป็น action ของนักกีฬาโป๊กเกอร์ระดับโลกของแท้คริสตอฟโวเกลซังครับลุ้นไพ่ขึ้นมาเป็น king queen ตัดสินใจเรียกองค์เทพมาประทับร่างใส่หมวกดึงเชือกปกปิดทุกอย่างบนใบหน้าแต่ดันได้จังหวะ short fill ครับเพราะพี่โวเกลซังครับตัดสินใจหมอบปะโทผมก็นึกว่าจะสู้อ้าว action มาถึงพี่แดนนี่ถังครับมีไพ่แปดแปดตัดสินใจ open raise ออกไปที่ สองแสน ชิปค่อนข้างเป็น size bet ที่ใหญ่พอสมควรและกันหมอบกันหมดทุกคนจะถึงตำแหน่ง small blind อย่างโปรปุณณัตถ์มากับไพ่ ace สี่ suit ในมือใจมาแบบเต็มสูบเลือก action สุดโหดเลยครับพี่แกบอก all in เทหน้าตักบ้างนี่เล่นสวนเพื่อนรักร่วมค่ายจาก Natural Eight ทีมฮอตไปเลยครับจังหวะนี้บอกเลยว่าไม่มีคำว่าเพื่อนทีใครทีมันแต่ความสัมพันธ์คงเดิมเด้ออ่ะมาดู hand ต่อมาครับเปิดมาเหมือนไม่มีอะไรหมอบกันหมดทั้งโต๊ะจน action มาถึงพี่โปรโป๊กเกอร์จอมโหดสัญชาติอเมริกาอย่างฟิลไอวีตัดสินใจอยู่ดีๆ all in เทหน้าตักออกมาตำแหน่งสุดเทพอย่าง button แต่ถ้าว่ามันไม่จบเพียงเท่านี้ครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยโปรปุณณัตถ์แก all in เทหน้าตักออกมาอีกคนด้วยไพ่สุดพรีเมียมอย่าง ace queen suit โอ้โห อันเนี้ยขอไพ่เอาเองไม่ได้พี่ flop เปิดออกมาเป็น ห้า หก สอง โพดำสองใบครับฟิลไอวี่ตอนนี้โอกาสพลิกกลับมาชนะเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเด้อ turn เปิดออกมาเป็น เจ็ด ริเวอร์ออกมาเป็น เก้า โปรปุณณัตถ์ชนะไปได้ใน pot นี้และก็ส่งฟิลไอวี่ตกรอบอันดับที่ แปด ครับ มาถึงอีกหนึ่ง hand สำคัญครับ ทางฝั่งโปรปุณณัตถ์ open raise ไปด้วยไพ่ eight king ตำแหน่ง cut-off จำนวน สามแสนห้าหมื่น ครับ แล้วก็เป็นโวเกลซังนะ แกเหลือชิปอยู่ล้านเจ็ดหมื่นครับ เลือกที่จะ all in เทหน้าตักสดออกมาด้วยไพ่ eight สาม suit โอ้โหซึ่งไม่มีทางอยู่แล้วที่โปรปุณณัตถ์จะหมอบไพ่อย่าง eight king อ่ะจังหวะนี้พี่แกรีบ call ตามไปอย่างไว flop เปิดออกมาเป็น queen สาม ห้า ครับ โอ้โห เจ็บนี้รถปูอัดเลย สาม ที่เหลือเพียงแค่ สาม เอาดันออกมาได้ซะอย่างนั้นนะ turn เปิดออกมาเป็น หก ดอกจิก งานนี้ต้องสวดมนต์กันที่ริเวอร์แล้วล่ะครับ และริเวอร์เปิดออกมาเป็นแจ็คครับ โอ้โห ขอบออกมาทุกใบยกเว้น king นะแม่ ตรงนี้ทำให้โปรปุณณัตถ์แพ้ไปใน pot นี้แบบน่าเสียดายและน่าเจ็บใจมากอ่ะข้ามมาดู hand ต่อมาครับ ซึ่ง hand นี้เป็นทางพี่คริสตอฟโวเกลซังอยู่ตำแหน่ง cut-off ไพ่สุดโหด eight queen แล้วครับ และทันทีที่เขาประทับร่างองค์เทพครับ ก็เลือก open raise ออกไปที่ ห้าแสนชิปหมอบกันหมดทุกคนครับ action มาถึงพี่โปรปุณณัตถ์อยู่ตำแหน่ง big blind ตัดสินใจ call protect blind ด้วยไพ่อย่าง king แปดอ่ะ flop เปิดออกมาครับ เป็น เก้า eight เจ็ด ทั้ง สาม ใบโพดำหมดครับ อ้าว พี่โวเกลซังครับ c-bet ออกมาก่อนด้วยไพ่คู่ eight จำนวน สามแสนชิป แต่ถ้าว่าครับโปรปุณณัตถ์สามารถพัฒนาไปเป็น nut flush ได้ เลือกเล่นใหญ่รัชดาลัยยังเรียกพี่เลยครับ re-raise สวนออกมาทีครับที่ แปดแสนสองหมื่นห้าพัน ชิป ตรงจุดนี้ทำให้พี่โวเกลซังครับ โอ้โห ต้องหยุดชะงักไต่ตรองมองอยู่นานครับ ก็เลือกจะเล่นแบบระมัดระวัง call ตามมาเฉยๆ อ้าว turn เปิดออกมาเป็น สอง ดอกจิกตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องใดๆกับไพ่ของทั้งคู่ครับทำให้โปรปุณณัตถ์ตัดสินใจเช็คออกไปไม่ bluff ต่อแล้ว พอ action วนกลับมาครับโวเกลซังก็ bet ออกมาทันทีที่ หกแสนชิป เหมือนเขาจับทางอะไรบางอย่างได้ครับ แต่ทว่าโปรปุณณัตถ์ครับยังไม่ยอมหมอบไพ่ที่สามารถพัฒนาลงไปง่ายๆครับ call ตามมาสู้อีกทีเอ้าริเวอร์เปิดออกมาเป็น eight อีกใบครับทำไมโปรปุณณัตถ์เล่นอะไรไม่ได้ครับจะ bluff ให้คนที่มี eight หมอบชิปก็ไม่เพียงพอครับ เลยตั้งเช็คออกไปนี่เป็นการเปิดโอกาสให้พี่โวเกลซังครับ bet ออกมาทันทีที่สามล้านห้าแสนชิปแน่นอนล่ะครับ ว่าไพ่ของพี่โปรปุณณัตถ์ไม่ไหวจะไปสู้ สุดท้ายก็ต้องหมอบครับทำให้เหลือ stack อยู่เพียงแค่ล้านแปดหรือประมาณเจ็ด big blind เท่านั้นนะ และอันนี้ครับเป็นทางโปรปุณณัตถ์แง้มไพ่ขึ้นมาเจอ king เจ็ด suit โอ้โหด้วยความที่ชิปเนี่ยมันเหลือน้อยมากๆ จัดการ open ด้วยการ all in เทหน้าตักแบบสุด strong ออกมาเลยครับ แต่แล้วครับพอ action วนไปถึงพี่นาโชบาเบโรครับในตำแหน่ง big blind ไม่รู้อะไรไปเข้าฝันดลใจให้พี่แกครับ เอาไพ่อย่าง เจ แปด แจ็คแปดมา call ตรงนี้ เอาจริงๆนะ ไม่ทราบหัวใจแกเหมือนกัน flop เปิดออกมาเป็น jack eight เก้าครับผม turn เป็น สี่ และริเวอร์เป็น สองทำให้โปรปุณณัตถ์ครับ flip แพ้ไปอีกรอบครับผม คือถ้าทุกคนสังเกตทุก hand ที่ผ่านมาครับจะเป็นทางโปรปุณณัตถ์ flip แพ้ไปอย่างน่าเสียดายทุกช็อตเลย ซึ่งนี่ก็เป็น hand มันๆสำคัญสำคัญทั้งหมดที่เกิดขึ้นบน Final Table ในรายการ เอ็น แอล เอช เอ hand ที่โปรปุณณัตถ์สามารถคว้าอันดับ สี่ พร้อมเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งล้านแปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์หรือประมาณ สามสิบแปด ล้านบาทได้ เฉพาะในรายการนี้นะครับโปรปุณณัตถ์ลงแข่งทั้งหมด แปด รายการสามารถเข้ารอบ In the Money ได้ สาม รายการเข้าสู่ Final Table ได้ สอง รายการสิริรวมเงินรางวัลที่ได้มารายการนี้สูงถึง สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ย้ำอีกครั้งครับว่าแกได้จากทัวร์นาเมนต์นี้ทัวร์นาเมนต์เดียว สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ถือเป็นการระเบิดฟอร์มเทพออกมาแบบสุดๆจริงๆ ชาวเทหน้าตักสามารถร่วมกันถล่มคอมเมนต์แสดงความยินดีกับโปรปุณณัตถ์กันได้ใต้โพสต์นี้เลยนะครับ ส่วนผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีจ้า